โชคโชคเฮงเฮง ตัวบักใหญ่เลย งู น่าจะเป็นงูสิงครับงูสิง งูสิงเสือนะครับเพิ่งจะลอกคราบมั้ง เอาโชคโชคไผเห็นคลิปนี้เรามีแต่โชค เฮงเฮงเฮง คุณครับเงา ไปไปไปเร็ว ไปตามทางของไผของมันเด้อมื้อนี้ให้โชค อิ่มหยังบุ ไปเร็ว คุณ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ยาวคนเดียวคุณ สีเกือบท่องครับสีเหลืองเกือบท่อง